ก็หนวดดำก็กลับมาให้สุ่มอีกรอบแล้วนะผมเป็นแคมเปญฉลอง 55 ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกนะผมชุดที่ 1 นะผมก็ไดมอนด์โจก็ยังไม่มาเหมือนเดิมนะแต่ก็มีแจกเพชรบ้างผมแจกเพชรแบบจำนวนมากอยู่นะประมาณเกือบ50เพชรเลยนะฮะ แต่ว่าเห็นไหมฮะชุดที่1นะผมมันเขียนว่าชุดที่1นะแสดงว่าชุดที่2เนี่ยมันน่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปวิเคราะห์อีกทีนึงนะฮะ โอเคตอนนี้ผมมีประมาณ500เพชรนะผมก็แค่นี้พอแล้วผมสำหรับหนวดดำนะเพราะมันมาบ่อยเกินไปนะผมก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าผม let's go โอเคผมมาดูกันหน่อยผมว่ามีอะไรบ้างนะผมสำหรับตู้หนวดดำที่เพิ่งเข้ามานะฮะ ก็เหมือนจะมีตั๋วทองให้เติมด้วยนะผมแล้วก็มี มี10ใบให้สุ่มแล้วก็โอ้โหการันตีที่ step ที่3ผมใช้ตั๋ว30ใบนะผมถึงจะการันตีหนวดดำนะฮะแล้วก็รอบนึงได้ประมาณ5ตั๋วนะผมแสดงว่าต้องสุ่ม6รอบนั่นเองนะผมก็น่าจะใช้เพชรประมาณ เดี๋ยวรอบละ130เพชรนะฮะก็น่าจะใช้เพชรประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ700กว่าเพชรหรอเกือบ800เพชรถึงจะการันตีหนวดดำนะผมก็กดไปเลย <laughs> กดไปเลยละกัน <laughs> แต่ที่ผม500เพชรเนี่ยมันไม่น่าจะการันตีหนวดดำนะผมก็สุ่มให้ดูเฉยๆแหละก็ <laughs> ไม่อยากจะเสียเพชรเยอะอะสำหรับหนวดดำอ่ะเดี๋ยวมันก็วนมาอีกอ่ะ มันก็วนมาอีกรอบเชื่อดิเดี๋ยวปีนี้มันก็วนมาอีก อีกสัก2รอบไป <laughs> ผมว่านะน่าจะแบบวนมาบ่อยอยู่นะสำหรับหนวดดำกับแชงครูดเนี่ยโดยเฉพาะแชงครูดที่ปีนี้ก็น่าจะมาอีกนะผมเพราะว่า The Movie ไง ก็น่าจะมีลุ้นนะผมแบบเอาร่างเก่ามาดักร่างใหม่อะไรประมาณนี้นะ โอเคอันนี้ก็เกลือไปตามระเบียบนะผมโอเคสายหมัด skip ไปเลยถ้าไม่ใช่สายโล่ที่ผมไม่หยุดดูแน่นอนนะฮะ โอเคมันแล้วมันแต่ละ step เหมือนจะการันตี4ดาวหรือเปล่าผมหรือว่าไม่การันตีก็ไม่ทราบนะ เมื่ <laughs> อกี้ไม่ได้ดูเลยนะผม ไม่จะสุ่มอย่างเดียวนะผมแบบด้วยความรวดเร็วเลยนะอยากสุ่มให้ดูนะผม สำหรับแนะนำเนี่ยว่าควรแนะนำให้สุ่มไหมเนี่ยผมว่าแบบ <laughs> ไม่ควรสุ่มอย่างยิ่งเลยนะคือแบบมันเป็นตัวที่เก่ามากแล้วนะผมแต่ก็ยังพอเล่นได้ผมถ้าแบบพอมีฝีมือบ้างนะก็มันแบบไม่ควรสุ่มอ่ะเอาจริงนะมันตัวมันเก่าแล้วเว้นแต่แบบจะสะสม EX จริงๆเนี่ยก็ได้เลยแล้วแต่เลยนะผมหรือว่าอยากเล่นจริงๆก็เชิญเลยผมตามสบายเลยนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะผม โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะผมเอ้าเหลือ300กว่าเพชรแล้วนะ ก็มันมีเศษอยู่นิดหน่อยนะเดี๋ยวผมคงต้อง ไปเล่นอะไรเพิ่มเพชรมาสักหน่อยนะผมให้มันแบบลงตัวหน่อยนะ โอเคอันนี้ธงทองนะผม โอเคมาดูกันว่าจะได้ไหมนะก็ไม่อยากจะลุ้นอะไรมากนะว่าแบบ มันเป็น EX อ่ะก็ แต่คราวนี้เป็นสายโล่นะผมมาลุ้นไงผมเป็น ผมปวดหัวเลย โอ้โหนึกว่าจะตัวใหญ่กว่านี้ผมแบบใส่ผ้าคลุมมาได้ดีใจนะแต่มันตัวเล็กๆนะผม มาเป็นคุซันเฉยเลยนะฮะ โอเคได้ตั๋วมานะผมโอเค step ที่2แล้วนะฮะ ก็คงไม่ถึงการันตีหรอกเพชรผม500เองอ่ะอีกสัก200กว่าเพชรก็น่าจะการันตีหนวดดำอยู่แต่ว่ามันไม่พอแล้วนะไอดีนี้ก็หมดแค่นี้นะครับผม โอเคฮะได้ชอปเปอร์มาผมแล้วก็ได้ตั๋วมาอีก2ใบนะฮะ โอเคกดต่อไปครับผม ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้คาดหวังให้มันมาอยู่แล้วนะผมเพราะคือแบบอยากสุ่มให้ดูเฉยๆนะว่ามันควรสุ่มไหมนะผม ก็อย่างที่เกริ่นไปนะว่ามันไม่ควรสุ่มแล้วนะฮะควรเก็บเพชรไว้มากกว่านะผมอดทนไว้นะฮะ โอเคนี้ก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะผมเหลืออีก250เพชรแล้วนะผม แต่ยังดีนะที่ step 4มันฟรีนะฮะแจ๋วเลยครับผมโอเค แจ๋วตรงไหนเนี่ย <laughs> อุ้ยได้ควีนด้วยว่ะไอตัวนี้มีควีนด้วยเนี่ยเอาเรื่องนะผม โอเคกดต่อเลยฮะเหลืออีก250เพชรนะผม ต้องมานะผมต้องมา ไม่มา แต่เป็นสายโล่ผมถ้าอยู่ดูหน่อยนี่คือแบบเสียเวลามากเลยเนี่ยมาเป็นฮินะเฉยเลยนะฮะ แต่จะได้การันตีตั๋วดำแล้วเนี่ยโอ้โห แต่หนวดดำไม่มานะครับผมไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วฮะโอเคนี่ก็เกลือไปนะผม เฮ้ยแต่ว่ามันแปลกๆนะคือมันมาเป็นชุดที่1นะฮะ ชุดที่1แล้วชุดที่2คือมันจะมาตอนไหนนะผมคือมันเป็นฉลอง55ล้านดาวน์โหลดทั่วโลกนะผมชุดที่1นะผมแต่ว่าวันเวลาที่ตู้นี้จะหมดเนี่ยมันหมดพร้อมซันจินะฮะ ซึ่งถ้าจะให้ชุดที่2มาเนี่ยมันน่าจะมาเป็นตู้ legend รายเดือนเดือนหน้าหรือเปล่านะผม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องเดี๋ยวรอทำคลิปวิเคราะห์อีกทีนึงนะผมโอ้โห อูรุตนะผมโล่แดงโอ้โห แหมอีกนิดเดียวฮะอีกนิดเดียว <laughs> น่าจะเกลือนะ ก็เหลืออีก97เพชรนะผมสงสัยต้องไป หาเพชรมาอีก3เม็ดจริงๆนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวสุ่มให้หมดไปก่อนนะผม จะได้อะไรไหมกล่องทองธงแดงโกลบที่27ไม่น่าได้นะเนี่ย เป็นสายหมัดโอ้โห skip เลยครับผม <laughs> ไม่อยากอยู่ดูนะ โอเคเหมือนจะขาดอีก3เพชรนะผมเดี๋ยวผมไป เล่นให้ได้สัก3เพชรก่อนนะผมเดี๋ยวมาแป๊บนึงโอเคครับผมก็หาไม่ได้อีก3เพชรแล้วผมไปให้มันจบๆไปนะผม แต่ก็ไม่จบหรอกมันไม่ได้การันตีไงก็กดไปทีนึงนะผมเดี๋ยวค่อยไปสุ่มบัตรดำกันแล้วกันนะ โอเค skip ไปเลยฮะมันไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้ แต่ได้สุ่มฟรีอีกโอเคคุ้มอยู่ผมได้ตั๋วมาอีก2ใบนะ โอเคสุดท้ายแล้วฮะไม่น่าจะได้อะไรนะเพราะเป็นแบบ step ฟรีนะผม โอเคโอ้ยได้เฉย <laughs> ได้ฟรีทาโร่นะผมโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฮะโอเคเดี๋ยวผมไปกดรับตั๋วก่อนนะโอเคผมไปรับตั๋วมาหมดแล้วนะผมก็ล่าได้ประมาณเท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูก่อนสุ่มตู้ไหนดีเนี่ยไอ้ตู้นี้ก็ โอกาส drop น่าจะเหมือนกันนะเนี่ย 0.2 นะผมตู้นี้ ไอ้ตู้นี้เนี่ยควรสุ่มที่สุดนะในกรณีที่ มีเพชรถึงการันตีนะผม แต่ว่าก็เนี่ยผมมี20ใบนะก็ไม่ถึงการันตีอยู่ดีนะฮะ แต่ว่าไอ้ตู้นี้ก็ไม่น่าจะ rate drop เท่ากันนะแต่แค่ไม่มีการันตีแค่นั้นเองเดี๋ยวผมถ้าจะสุ่มก็ควรสุ่มตู้นี้นะ โอเคผมสุ่มไปเลยแล้วกันนะผมโอเค มา จะได้เป็นใครนะผมแต่โดยปกติแล้วมันไม่น่าจะได้อยู่แล้วนะ <laughs> ธงทองนะผมจะสายโล่หรือเปล่านะผมสายโล่สายหมัดนะฮะ เป็นมาเป็นคาตาคุรินะผมโอเค ไม่โอเคแล้ว โอเคตัวสุดท้ายนะจะได้เป็นสายโล่หรือเปล่านะผมสายโล่ไหมสายโล่ไหม สายโล่มาเป็น ใครอะโอ้โห คาตาคุริร่าง2โอ้โหถ้ากดอีกนี่คาตาคุริร่าง3อะ ไม่มีนะผมมีแค่2ร่างนะแต่โอ้โหอะไรวะเนี่ย พระเจ้าโอ้โหโอเค ก็ประมาณนี้ผมสำหรับตู้หนวดดำที่กลับมาให้สุ่มอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว นะผมก็ถ้าใครอยากได้ก็สุ่มเลยผมไม่มีใครว่านะฮะถ้าใครชอบหนวดดำอยู่แล้วก็สุ่มเลยแต่ถ้าใครชอบจริงๆเนี่ยก็ควรเก็บไว้ร่าง2ผลของมันมากกว่านะผมโอเคครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ผมใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ